สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Vlog นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ย่านคลองสานครับเจริญนครซอยเจริญเจริญรัถยี่สิบหกครับ สำหรับ อี พี นี้ผมจะพาทุกท่านมาทานร้านเป็ดพะโล้ครับร้านนี้กำลังดังในโซเชียลเลยครับ ผมอยู่หน้าร้านเรียบร้อยแล้วน่าทานมากๆร้านนี้ชื่อว่าเจริญรักเป็ดพะโล้อยู่ที่ซอยเจริญรัถยี่สิบหกครับ เดี๋ยวไปดูที่ร้านกันว่าจะมีอะไรให้เราทานกันบ้างครับแต่ผมดูแล้วโหเด็ดแน่นอนพอดีผมเจอร้านนี้มาจากรีวิวครับตรงนี้ก็อยู่แถวแถวคลองสานใกล้กับห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามแล้วก็ใกล้กับวงเวียนใหญ่ด้วยครับเจริญรัถเป็ดพะโล้เปิดมานานกว่าสี่สิบปีครับใช้เป็ดสดใหม่ทุกวันครับที่นี่ไม่มีเป็ดค้างคืนแน่นอนตุ๋นจนเข้าเนื้อด้วยเครื่องพะโล้กว่ายี่สิบชนิดนะครับเจ๊เจ้าของร้านบอกว่าสูตรนี้เป็นคนคิดเองนะครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆสิ่งที่ผมชอบของร้านนี้เลยก็คือบะหมี่และไส้แก้วครับ ไส้แก้วมีเนื้อสัมผัสที่กรึบๆบะหมี่ลวกออกมาได้เหนียวนุ่มมีกลิ่นหอมน้ำมันงาดีมากๆเลยครับ ร้านเปิดห้าโมงครึ่งปิดสี่ทุ่มนะครับแล้วก็ปิดทุกวันอาทิตย์นะครับร้านอยู่ซอยเจริญรัถยี่สิบหกนะครับหรือว่าถนนเจริญนครนั่นเองครับ ผมอยู่ที่ร้านเรียบร้อยครับตอนนี้สั่งเมนู signature ไปครับก็จะเป็นพวก เป็ดพะโล้จานเขาจะมีไซส์เล็กกลางใหญ่ครับผมสั่งเป็นไซส์กลางไปแล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่นี่เขาเป็นไส้แก้วครับผมดูในเมนูแล้วน่าทานมากจัดมาเรียบร้อยแล้วครับโอเคเดี๋ยวรอดู เมนูที่นี่กันว่าน่าทานแค่ไหนครับร้านเขาเปิดตอนห้าโมงครึ่งปิดสี่ทุ่มนะครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งครับ ลูกค้าแน่นเลยห้าโมงครึ่งนี่อุตส่าห์รีบมาคิดว่าจะโล่งๆนะครับคิดว่าจะไม่มีลูกค้าห้าโมงครึ่งก็เต็มร้านแล้วครับ มาแล้วครับ เนื้อเป็ดพะโล้ จานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็ดชิ้นใหญ่มาก อือหือ โอ้โห โอ้ นุ่ม texture นุ่ม รสชาติออกหวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ อร่อยมากครับ โอ้ดีมาก เนื้อเป็ดไม่เหนียวเลย อันนี้ผมสั่ง บะหมี่มาด้วยครับ ลองกับบะหมี่กัน ว้าว <laughs> มันต้องอย่างนี้ อืม บะหมี่นี่บะหมี่แยกนี่จานละแปดสิบบาทครับ อืม อืม เส้นบะหมี่ดีครับ เหนียวนุ่มมีกลิ่นหอมน้ำมันงานิดๆนะ เหมือนเขาใส่น้ำมันงามาด้วยครับ อืม ดีสุดๆ อืม อืม โอ้ชอบมากครับ บะหมี่ดี เป็ด แบบตุ๋นมาแบบ ซอสเข้าเนื้อดีมากๆ แล้วก็สิ่งที่ดีคือ เป็ดที่นี่ไม่เหนียวครับ รสชาติดีมากกลมกล่อม ไม่เค็มไม่หวานโดดเกินไป โคตรเด็ดเลยครับ เป็นเป็ดพะโล้ที่ดีที่สุดในชีวิตเลยครับ ที่นี่ โอ้โห เจริญรัถเป็ดพะโล้อยู่ในอยู่ตรงใกล้ๆกับซอยเจริญรัถยี่สิบหก ครับ ย่านคลองสานร้านเปิด ห้าโมงครึ่ง ปิดสี่ทุ่มโหดีจริงๆ ลูกค้าเยอะมากนะครับ บอกก่อนมาไวๆหน่อยก็ดีครับ โอเค แล้วก็ signature อีกอย่างหนึ่งที่นี่ก็คือไส้ครับ ไส้แก้วนะ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือไส้นะครับ มันไม่ใช่ เส้นใหญ่นะ ทุกคน <laughs> อันนี้คือไส้เป็ดนะครับ ว้าว นี่ต้องเจอกับซอส สูตรพิเศษ อันนี้เป็นซอสเป็น น้ำส้มของของที่ร้านเองนะครับ ผมใส่ พริกป่นเพิ่มลงไปนิดหน่อยแค่นั้นเอง เพราะว่าผมชอบทานเผ็ด อืม โอเค เดี๋ยวลองไส้แก้วที่นี่กัน โอ้ กรุบกรุบ แปลกมากกรุบกรุบไม่ได้เหนียวนะครับ กัดขาดกัดขาด texture โอ้โห อร่อยมาก ไส้นี้ผมสั่งมาเป็นจานเล็กนะครับ จานละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ดีมาก ว้าว คะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยครับ เมนู basic ที่นี่ อืม <laughs> ผัดมากรอบมาก อืม รสชาติดีมาก กลมกล่อม มันไม่เค็มครับ อืม อืม เหมือนเขาใส่เป็น น้ำพะโล้ น้ำที่ต้มเป็ดพะโล้มาครับ รสชาติเดียวกันกับ น้ำราดเป็ดพะโล้เลย ดีมาก อืม เอาทานคู่กับบะหมี่ อืม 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 <laughs> เข้ากันได้ดีครับ แล้วก็ผมมีสั่งเป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองไปด้วยครับ อืม กลิ่นมะนาวดองชัด ขอชิมน้ำซุป โอ้ โอ้ โอ้โห อร่อยมาก มีความเปรี้ยวๆนิดหน่อยครับ แล้วก็กลมกล่อม ไม่เปรี้ยวโดดเกินไป อืม ดีมากครับ อันนี้เจ๊เจ้าของร้านบอกว่าใส่พวกเครื่องสมุนไพร เอ่อ ของจีนใส่ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนเป็ดเนี่ย เขาต้มใหม่สดทุกวันครับ แล้วก็ใช้เครื่องพะโล้ประมาณ ยี่สิบ ชนิดครับ ตุ๋นไปกับเป็ดด้วยครับ สดใหม่ทุกวันแน่นอนไม่มีของค้างคืนครับที่นี่ ต้องมือแล้วครับ อันนี้ โอ้โห ใช้ตะเกียบคงไม่ไหว อืม เปื่อย อืม เป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองนะครับ โอ้โห ดูเนื้อนี่ แต่เมื่อกี้ผมกัดไปคำหนึ่งนี่ นุ่มละลายมาก อืม โอ้โห โคตรดีครับ โอ้ น้ำซุปก็ดีครับ เปรี้ยวๆนิดๆ ได้ได้ความหวานจาก ฟักที่เขาตุ๋นไปด้วยกันนี่แหละครับ ผมคิดว่านะ อืม เปรี้ยวหวาน อืม ดีมากครับ เป็ดตุ๋นฟักมะนาวมะนาวดอง อันนี้เจ็ดสิบบาท ราคาถูกด้วย ขอซดอีกที อืม <laughs> ที่สุดจริงๆครับที่นี่ อร่อยทุกอย่าง เมื่อสักครู่เหมือน ยังไม่ได้ชิมเลือด เลือดเป็ดของที่นี่เห็นว่า ดีมาก โอ้ ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ ดีมาก แล้วก็ texture แบบ นุ่มๆ มีความแบบ ลื่นๆ ลึบๆ ลื่นๆ หน่อย อืม อืม ดีครับ โอเค ย้อนกลับมา เป็ดพะโล้อีกที เนื้อเป็ดกับบะหมี่ มันช่างเข้ากันดีซะเหลือเกิน อืม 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 ดีสุดๆครับที่นี่ เจริญรัถเป็ดพะโล้ ร้านอยู่ ย่านคลองสานใกล้วงเวียนใหญ่แล้วก็อยู่ ติดกับ ปากซอยเจริญรัถยี่สิบหกร้านเปิด ห้าโมงครึ่ง ปิดสี่ทุ่มแล้วก็ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะครับจอดรถนี่จะจอดจอดข้างถนนได้เลยนะครับจอดหน้าร้านได้เลยถ้าจอดรถนะครับส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ง่ายๆถ้า บี ที เอส เนี่ยมาลงตรงสถานีตรงที่ใกล้กับไอคอนสยามครับผมไม่ชัวร์ว่าสถานีอะไรนะลงตรงหน้าไอคอนสยามแล้วก็เหมือนต่อวินเข้ามาอีกนิดหน่อยได้เลยครับร้านนี้วินมอเตอร์ไซค์น่าจะรู้จัก อร่อยมากครับ เจริญรัถเป็ดพะโล้ ผมเช็คบิลมาแล้ว ห้าร้อยบาทพอดีครับอันนี้เป็ดพะโล้ที่ผมสั่งมานี่ไซส์กลางนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนไส้แก้วนี่หนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีคะน้า ผัดน้ำมันหอย เป็ดตุ๋นฟักมะนาวอันนี้แปดสิบบาทแล้วก็บะหมี่แปดสิบบาทครับ อร่อยมากร้านปิดทุกวันอาทิตย์เปิดห้าโมงครึ่งปิดสี่ทุ่มครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ ดีจริงต้องมาโดนครับร้านนี้